นะครับมาแล้วมาแล้วครับของมาถึงเมื่อวานครับผมนะ เป็นใบมีดตัดหญ้าครับใบมีดตัดหญ้าตามงกุฎนะครับอันนี้ขนาดสิบสี่นิ้วครับผมเอามาใส่เครื่องตัดหญ้าสีจังหวะนะครับ ก็ใช้ดีครับ ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลครับใบตัวนี้ ก็มีอันนี้ด้วยครับวงเดือนครับสำหรับมา ตัดแต่งกิ่งในสวนหย่อมนะครับหน้าบ้านผมครับตัวนี้ก็ฟันห่างๆนะครับอันนี้ฟันยี่สิบสี่ฟันครับขนาดเก้านิ้วครับผมนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสิบนิ้วครับ ทั้งหมดสี่สิบฟันครับตัวนี้สำหรับตัดไม้เล็กๆเอ่อคือว่าไอ้ฟันทีเนี่ยมันข้อดีก็คือมันจะไม่มีแรงกระชากเยอะสักเท่าไหร่ครับจะเหมาะสำหรับตัดแต่งกิ่งเล็กๆครับนะต้นไม้เล็กๆส่วนนี้ฟันจะห่างขึ้นมาหน่อยครับนะสำหรับ ตัวนี้ก็จะกระชากเยอะหน่อยแต่แต่ว่ามันจะกินเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมด้วยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะจัดให้ครับถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะครับเนาะอ่า สำหรับ อ่าใบตัดหญ้ามงกุฎตัวนี้ก็ ผมเคยเอามาใช้นะครับ อ่าเมื่อสองปีสามปีแล้วมั้งครับนะทางบริษัทส่งมาให้ใช้นะครับ ก็ใช้ดีมากๆครับ เอ่อไอชุดชุดที่แล้วนี่มันก็หมดครับเพราะว่าตัดไปเรื่อยๆมันก็จะหมดคมนะครับคมที่เริ่มลุยนะพี่น้องมันเริ่มตู้นะครับนะเริ่มหมดแล้วก็ต้องต้องรับคมไปเรื่อยมันก็เลยเล็กลงไปสั้นลงไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องเปลี่ยนของใหม่เรื่อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็เคยใช้อยู่นะครับ เอ่อ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปตัดไม้ยูคานะครับจะใช้แบบนี้ไม่ได้ครับไม้ยูคาเอ่อไม้ยูคาที่ตัดเนี่ยจะใช้อีกจะฟันอีกแบบหนึ่งครับฟันจะห่างครับห่างมาก ห่างแล้วก็ใหญ่ครับ จะคนละแบบกันนะครับอ่า ตัวนี้จะเหมาะสำหรับตัดพวกต้นเล็กๆนะครับที่ว่าตามโคนตามดินนะพี่น้องครับก็คือใช้เลื่อยยนต์ตัดเนี่ยมันข้อเสียคือฟันสู้นะถ้าโดนดินเนี่ยมันจะหมดคมเร็วนะครับไอ้พวกนี้มันจะหมดช้าหน่อยนะครับโดนดินโดนอะไรมันจะหมดช้าหน่อยนะครับ อันนี้ถ้าหมดแล้วเราก็ไปติดฟันได้ครับนี่นี่ครับไปติดใหม่ได้ครับเนาะ ก็จะมีที่สำหรับรับติดติดฟันวงเดือนเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นตามงกุฎเหมือนกันครับ ตามงกุฎ <laughs> สองใบเลย <laughs> โอเคโอเค ถ้าติดตามรับชมครับเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อผมจะเอาตัวนี้ไปตัดใหญ่เมื่อก่อนครับนะผมจะใส่เครื่องเสียงว่า ที่จริงนะผมจะชอบเป็น ใบใบตัดสิบหกนิ้วขึ้นไปครับสิบสี่นิ้วผมจะไม่ค่อยใช้แต่ว่าบังเอิญบังเอิญไอ้เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะผมเนี่ย มันพังนะครับผมไม่มีครับตอนนี้ไม่มีเลยครับเนาะเออผมก็มีเอ่อเครื่องสี่จังหวะนะครับของช้างแดง เออโมเมนต์ช้างแดงของไอ้ช้างพาวเวอร์นะครับ สี่จังหวะ ไอ้สี่จังหวะเนี่ยมันจะไม่เหมาะสำหรับไอ้บาร์ยาวๆครับ ใบมีดยาวๆมันจะ รับแรงกระแทกไม่ไหวครับกำลังมันประเทิงนะพี่น้องมันที่เหมาะสำหรับบานสันจริงๆเนี่ยบาร์ที่สองนิ้วที่เหมาะแต่ว่า แต่ว่าอ่ะบอกภาษาไทยดีกว่า <laughs> แต่ว่าบาร์สิบสองนิ้วเอ้ยไม่ใช่บาร์สิอันนั้นอันนั้นมันเลื่อยเนาะแต่ว่าใบมีดสิบสองนิ้วเนี่ย อ่าผมไม่ค่อยชอบมันสั้นกุดุดโพดนะพี่น้อง กุดุดภาษาอีสานก็แปลว่ามันมันสั้นเกินไปนะครับผมจะชอบ เอาสิบสี่นิ้วดีกว่าสิบหกนิ้วก็ผมลองใส่แล้วมันก็ไม่ค่อย work นะครับสำหรับสำหรับเจ้าไอ้ช้าง power สี่จังหวะนะครับรู้สึกว่ามันจะหนักหนักแรงไปหน่อยครับแต่พอมาใช้ใบสิบสี่นิ้วนี่ตอบโจทย์ครับถือว่าโอเคเลยนะครับอืม ผมขี่ไปตัดหญ้าแฝกครับผมมีหญ้าแฝกอยู่ตรงข้างบ้านครับโล่งมากๆครับสูงสูงมากเดี๋ยวลองไปตัดดูครับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะอ่ะเราติดตามรับชมคลิปต่อไปได้พี่น้องเด้อครับผม